นี่ค่ะท่านผู้ชมได้กบมานะคะ ก็เอามาปิ้ง <laughs> ปิ้งแล้วก็เพื่อว่าเราดับกลิ่นคาวเขาบ้างเนาะ ได้มาก็มา ผ่าท้องล้างให้สะอาดนะคะ ย่างแล้วก็ต้มยำ ทางนี้น้ำเดือดแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ข่ามะเขือเทศนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วค่ะ มีพริกนะคะ แล้วก็จะมีใบมะขามอ่อนนะคะ เดี๋ยวแซ่บจะใส่พริกตำลงไปนะคะ เอามาตั้งแล้วก็สับเลยนะคะ ท่านผู้ชม ค่ะ ที่เราปิ้งแล้วนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะมาสับเป็นคำนะคะ เสียงดัง <laughs> เสียงดังมาก สับละเอียดมาก เดี๋ยวเราจะกินเนื้อยากนะคะ กระดูกมันจะแข็ง สับ สับไม่ต้องละเอียดมาก แล้วแต่คนชอบนะคะ ท่านผู้ชม โอ้โห แบบอุ้งขาใหญ่มาก <laughs> มีแต่เนื้อเลยค่ะ นี่ ล้างให้สะอาดนะคะ ผ่ากระเพาะผ่าอะไรให้สะอาด สำหรับคนที่ชอบนะคะ แซ่บชอบกิน ถ้าคนไม่ชอบก็คือเอาทิ้งให้หมดเลยนะคะ ผ่าล้างให้สะอาดล้างเกลือ แล้วก็เอามาย่างนะคะ จะได้ไม่คาวมาก น้ำเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปค่ะ <laughs> หัวสาก <laughs> นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเอาน้ำล้างครกนิดนึงนะคะ เอาพริกไปให้หมดเสียดายค่ะ เช้านี้นะคะ กับข้าว กับข้าวเช้านี้ น้ำล้างครกนะคะ โอ้ แล้วก็จะใส่กบของเราลงไปนะคะ ท่านผู้ชม ใส่ลงไปเลยแซบจะสับชิ้นไม่ไม่เล็กเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้กัดกินเนื้อเขาได้ได้ดีนะคะ กระดูกกระดูกจะได้ไม่แตกแตกเยอะค่ะ จะได้กินง่ายๆนะคะ จะได้แทะกินง่ายๆ อันนี้แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ อันนี้ทำได้ตามตามที่ทุกคนต้องการนะคะ เช้านี้ก็จะมีต้มยำกบนะคะ ต้มยำกบใส่ใบมะขามอ่อน อันนี้เราเอามาล้างแล้วก็ปิ้งนะคะ ท่านผู้ชมเพื่อว่าเราจะได้ดับกลิ่นคาว แล้วก็จะได้ความหอมด้วยนะคะ ในนี้เราก็ใส่อันหอมแดงนะคะ กระเทียมข่า แล้วก็ใบมะกรูด ตะไคร้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็พริกเกลือ ก็แล้วแต่ทุกคนจะถนัดนะคะ แล้วแต่จะจะชอบนะคะ ปรุงรสตามใจชอบของตัวเองเลยนะคะ อันนี้ก็ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมว่าเช้านี้แซ่บอีสานคนเซราะกราวกิน <laughs> ต้มยำกบใส่ใบมะขามอ่อนนะคะชมใบมะขามอ่อน แล้วก็ผักชีฝรั่ง แล้วก็ใบกะเพรานะคะ อันนี้แล้วแต่ทุกคนชอบนะ <laughs> ตามอัธยาศัยค่ะ เก็บใบมะขามอ่อน เดี๋ยวเราจะใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยนะคะ อันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ไปทั้งยอดแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะสุกแล้วก็เปื่อยไปเองนะคะ เดี๋ยวถ้าเราชิมแล้วรสชาติยังไม่เปรี้ยวถูกปากนะคะ เราก็จะเติมมะนาวลงไปนี่นะคะ เอามาเตรียมไว้แล้ว เป็นคนชอบกินเปรี้ยว กุ้งใหญ่ๆ เนื้อเยอะมาก ผักชีฝรั่งค่ะท่านผู้ชม เอาไว้ใส่ นี่เติมมะนาวอีกนิดนึงนะคะ ชอบกินเปรี้ยวค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ น้ำเดือดสักพักแล้วนะคะ เติมมะนาวนิดนึง เราจะใส่ชูรสนิดนึงนะคะ หอมมากเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> น่ากินมากๆเลย อันนี้ต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ย ดูสิคะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ ช่วงนี้ก็จะเดินสายทำบุญกฐินนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมรับชมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับแซ่บอีสานคนเซราะกราวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุกับบุญกฐินด้วยนะคะ ก็จะเป็นฤดูการเทศบุญกฐินนะคะ หลังจากที่ออกพรรษาหนึ่งปีเอ้ยหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะมีการทำบุญกฐินกันนะคะ หลังจากหนึ่งเดือนพ้นไปก็จะไม่ใช่บุญกฐินแล้วนะคะ ก็จะเป็นผ้าป่าหรืออะไรมาแทนนะคะ หลังจากออกพรรษาหนึ่งเดือนก็จะเป็นบุญกฐินค่ะท่านผู้ชม ในระหว่างนี้แซบก็ จะเดินสายทำบุญนะคะ แต่ละวัดค่ะ ไม่ได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพใหญ่ แต่ก็ได้ร่วม ทำบุญกับเจ้าภาพนะคะ อนุโมทนาสาธุไปกับท่านเจ้าภาพทุกๆท่านนะคะ ที่แซบมีโอกาสได้ไปทำบุญตามวัด วันนี้กินต้มกบ <laughs> แซ่บมากค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแซบจะใส่นี่ นี่เลย เช้านี้เราจะกิน ต้มยำกบใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ท่านผู้ชม กินด้วยกันนะคะ อุ้ยน่ากินมากค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วย นี่ค่ะท่านผู้ชมได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวแซบจะตักใส่ถ้วยนะคะ ว้าว <laughs> น่ากินมากเลยค่ะ น้ำเดือดปุลุ่นปุลุ่นเลยนะคะ หอมมาก หอมมาก นี่ค่ะท่านผู้ชมต้มกบใส่ใบมะขามอ่อนค่ะ แซ่บๆ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมให้กำลังใจช่องแซ่บอีสานคนเซราะกราว หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แซ่บด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า